นิด ถึงเธอจะเกลียดฉันเนี่ย อย่างน้อยเธอก็เห็นใจคุณแม่บ้างเถอะนะ คุณแม่ท่านรักเธอมากเลยนะ เอะอะอะไรก็เรียกหาแต่หนูนิดของท่านอย่างเดียวเลย
พี่นีจะบวช
ฉันรู้แล้ว พี่สาวเธอ ฝากฝังให้ฉันดูแลเธอด้วยนะ
คุณไม่ต้องเอาจริงเอาจังกับที่พี่นีฝากฝังหรอกค่ะ ฉันน่ะดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลได้อย่างดีด้วย
ฉันรู้ว่าเธอทำได้ แล้วก็รู้ว่าเธอเก่งด้วย แต่ที่ฉันรับปากจะดูแลเธอตลอดชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าพี่นีฝากฝัง หรือเพราะเธอกำลังท้องลูกของฉันหรอกนะ ที่ฉันทำ มันเป็นเพราะว่า มันเป็นเพราะฉัน
เดี๋ยวทุ่มรักเข้าใส่